มันปวดขี้
เอาเชือกผูกพันไปขี่ไป
สิไปไสที่ ฮะ
หวัดดีครับก็เร็วมันสิพาไปเร็ว หวัดดีครับ เอามือมาเร็ว เอามือมาแม่ โอ้ย บ่อยากปล่อยแม่ไพ่ย่านรถตำมันตาย
มึงสิไปไส คือบ่ขี้ในบ้านน่ะฮะ มาเข้ามา
พวกแกหอดวันพานอนหัวตะลูกอีหนึ่ง
ฮะสิไปไส
เอาวันศีลบ่มื้อนี่
อืม
แม่งนี่วันศีลใหญ่ ไปดอกย่านโควิด มื้อแลงมื้อละจังสิบูชาปู่
ฮะแม่
มา มึงสิไปไส บักลาปวดขี้บ่
เหม็น
ไปออกน้ำตูลามพานออกไปขี่ไป
มันปวดขี้ว่ะพูดน่ะแล่นเข้าป่า
ดึงฟังบ่บูแห้งคือหยัง
ดึงบ่อยู่ มันแห้งคือหยังถ้ามันสิไป
บักลาไปไส
ปวดขี้
มันสิปวดขี้มันอยากไปเลย เอาเสียกผูก ไปพานออกไปขี่มันสิขึ้น
ขอมือหน่อย โอ้ยอยากออกแห้งติ
สองมือ
สิไปไสข้างนี้ดิ ไปไหนจะไปไหน ฮะ
เช็ดสิตา
ปวดขี้ <laughs> ฮะ ฮะ
อยากออกลายเขาบอกยกมือให้ก็ยก ขอสองมือเร็ว ขอสองมือเอานี้มาทิมนี้นะ
จะไปไหน
ไปใส่ลูก รถเขายังเรียนเมื่อวานหมาอีไฟก็หมาอีโยตาย